อันนี้ก็คือเห็ดตะไคร้นะคะ หรือว่าเห็ดตีนแฮดนะคะ ถ้าภาษาอีสานบ้านเราก็จะเรียกว่าเห็ดตีนแฮดนะคะ กินได้นะคะไม่เบื่อนะคะ ทุกคน สิ่งที่เราปลูกได้ในดินที่ถมใหม่นี่ก็คือหลักๆเลยก็คือกล้วยนะคะ กับตะไคร้นะคะ ก็จะปลูกกันดินทรุดเนาะ โอ้ไม่คิดว่าจะปลูกแตงโมได้สวยขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำปุ๋ยหมักขี้วัวมาลดนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือดินยังชุ่มอยู่เนาะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแขกอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูสวนข้าวโพดเล็ก ๆ ที่สวนนะคะ ที่เราปลูกไว้กินเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะกำลังออกฝักค่ะ นี่มาดูมาดูใกล้ๆข้าวโพดข้าวเหนียวปลูกเองค่ะ นี่นะคะ ฝักของเขาเริ่มเป็นฝักแล้วนะคะ ถึงต้นจะเล็กนะคะ แต่ฝักเริ่มอวบแล้วค่ะ อันนี้อายุสามสิบวันค่ะหนึ่งเดือนนะคะข้าวโพด นี่อันนี้ก็กำลังออกลูกเลย บางต้นก็สมบูรณ์บางต้นก็ไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าที่ พื้นที่ในการปลูกมันเล็กนะคะ ดูอ่ะ อ่าปลูกใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดข้างบนก็เป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะ โอ้นี่นะคะ ด้านในของเราก็มีข้าวโพดข้าวเหนียว เหมือนกันนะคะ ก็ปลูกแซมกับต้นพริกนะคะ นี่ก็จะมีต้นพริกด้วย โอ้มีพริกให้เก็บนะคะ แล้วก็มีมะเขือด้วยจ้า ก็จะปลูกอยู่รวมๆกันหมดนะคะ เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ เก็บข้าวโพดเสร็จต่อไปก็เก็บพริกต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกพริก พริกเอาไว้ตำแจ่ว ทางนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดขึ้นนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรเอ่ย ดูสิ อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรรู้ไหมคะ <laughs> โอ้ ดอกอย่างใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ อันนี้เห็ดกินได้นะคะ ตัวนี้เขาก็จะเรียกชื่อว่าเห็ดตะไคร้นะคะ หรือว่าถ้าภาษาบ้านๆเราเขาก็จะเรียกว่า เห็ดตีนแฮดนะคะ เห็ดตีนแฮด ภาษาอีสานเราเนาะ เห็ดตะไคร้นี่ก็ ปีที่แล้วขึ้นดอกใหญ่มากนะคะ ดอกเท่า ฝาหม้อเลยค่ะ ดอกเท่ากะละมังเลยปีนี้ก็ หรือว่ามันอาจจะยังไม่โตเต็มที่หรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้อาหารเราขาดแคลนนะคะ เราก็จะเอาไป ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราเห็ดนะคะ ทุกคน นี่ กินได้นะคะ อูก็ยังมีลูกเล็ก ๆ อยู่เลยอะ่ะ ไอ้ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเห็ดตะไคร้นะคะ หรือว่าเห็ดตีนแฮดนะคะ กินได้นะคะ ไม่เบื่อนะคะ ทุกคน เนื้อหวานเหมือนเนื้อไก่ค่ะ สองดอกนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ สองดอกนี้ก็ได้กะเพราจานใหญ่แล้ว นี่เราก็ได้เห็ดแล้วนะคะ มามามาตามมาค่ะ มาสำรวจนะคะ อันนี้ใหญ่แล้วนะคะนี่ อีกประมาณสิบห้าวันก็เต็มที่พอดีค่ะ ได้เก็บ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อะไรดีๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ ปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะเพิ่งขึ้นเพราะว่า เดือนที่แล้วมันแล้งนะคะ มันไม่มีฝนทีนี้พอมันมาเจอฝนได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ สวยงามนะคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะมา ทางด้านนี้ก็จะเป็นสระที่ พ่อปู่กับแม่ย่าเพิ่งขุดใหม่นะคะ ทุกคน ขุดใหม่สิ่งที่เราปลูกได้ในดินที่ถมใหม่นี่ก็คือหลักๆเลยก็คือกล้วยนะคะ กับตะไคร้นะคะ ก็จะปลูกกันดินทรุดเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นกล้วยเพิ่งปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ กำลังออกได้เดือนกว่าแล้วล่ะค่ะถม ถมที่ได้เดือนกว่าสองเดือนแล้วปลูกกล้วยกำลังสวยเลยค่ะ ตะไคร้กำลังสวยเลยนี่ ตัวนี้ก็เป็นต้นแตงโมนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ทางนี้เลยค่ะ <laughs> นี่เห็นอะไรไหมคะทุกคน เห็นอะไรไหมคะโอ้โห อ่าเป็นแตงโมที่หัวหน้าเขาให้มานะคะ ไม่คิดว่าจะออกลูกได้สวยขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นแตงโมอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะแตงโมน้ำผึ้งลูกยาวๆค่ะกลมๆยาวๆนะคะ ปลูกได้เดือนกว่าสองเดือนเนาะพ่อไม่คิดว่ามันจะออกลูกได้สวยขนาดนี้แล้วดกด้วยนะคะอันนี้หนึ่งลูกนะคะมีอีก มีอีกนะคะลูกมีอีกมีอีกนี่ นี่นะคะดกด้วยค่ะไม่ได้ออกแค่ลูกเดียวนะคะทุกเพื่อน นี่ค่ะลูกเล็กเขา เล็กๆแบบนี้ยังออกยาวสวยขนาดนี้นะคะนี่ก็มีอีกนะคะ อย่างดกค่ะขอบอก เป็นอ่าแตงโมที่หัวหน้าเขาให้มานะคะครึ่งครึ่งลูกแล้วกินเสร็จเราเห็นเม็ดมันเหลือเราก็เสียดายก็มาฝังฝังไว้ไม่คิดว่ามันจะขึ้นนะคะ นี่กำลังแทงดอกออกนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกจ้ะ หลายหลุมอยู่นะคะที่ลงไว้นี่ทางนี้อีกนะคะ นี่อันนี้ก็ลูกใหญ่เลยจ้า โอ้โหไม่คิดว่าจะปลูกแตงโมได้สวยขนาดนี้นะคะเพื่อนๆนี่ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำปุ๋ยหมักขี้วัวมาลดนะคะแต่ว่าตอนนี้คือดินยังชุ่มอยู่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาลดปุ๋ยน้ำหมักกันค่ะนี่ ลูกเล็กกำลังออกเลย นี่ก็ประสบการณ์การปลูกแตงโมครั้งแรกไม่คิดว่าจะได้ผลดีขนาดนี้นะคะ ก็เลื้อยลงสระก็มี ก็พามาอัปเดตนะคะวิถีชีวิตเกษตรพอเพียงของเรานะคะก็มีอะไรที่ปลูกได้ก็ปลูกนะคะอย่างน้อยก็ปลูกมาก็ได้กินเนาะอย่างน้อยก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปได้นะคะได้กินแตงโมได้กินมะม่วงได้กินผักได้กินเห็ด อ๋อมีพริกสารพัดทุกอย่างนะคะ ประหยัดไปค่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามรับชมแขกนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย